ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป๋อยป๋อยรีวิวนะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ หายไป เดือนกว่าได้ เพราะว่าเป็นช่วงพักของมหาลัย แล้วก็ช่วงที่งานเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มี present และ present วันนี้นะคะที่ผ่านไปได้ด้วยดีก็ได้คะแนน top วิชา sec เรียนทั้ง3 sec นะคะ ได้ 33 เต็ม 35 กันเลยนะคะ ได้เยอะที่สุดเท่าที่อาจารย์ตรวจให้คะแนนมานะคะ ก็รู้สึกว่า ทำเต็มที่เลยก็ภูมิใจมากเลยนะคะ ในที่สุดก็หมดกันไปสักทีโล่งนะโล่งไปแล้วที่เหลือก็รอสอบปลายภาคอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ว่างเลยมารีวิวของให้ดูนะคะแล้วของก็เพิ่งมาส่งค่ะ นั่นก็คือ
อะไรเอ่ย
การ์ดทาโร่นั่นเองนะคะ จริงๆเราไม่ได้ดูดวงหรือทำนายอะไรเป็นซื้อมาเพราะว่าชอบลายไพ่เฉยๆก็เลยซื้อมาล้วนๆเลย แล้วก็สั่งไปตั้งแต่ช่วงวันเกิดก็คือเดือนมีนาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่หายไปที่ทำคลิปล่าสุดก็สั่งไปก่อนหน้านั้นสักพักนึงแล้วกะว่าแบบเดี๋ยวจะเอามารีวิวกันในคลิปต่อๆไปอะไรอย่างนี้ สรุป ทางทีมงานนะคะเขา ติดโควิดนะคะ ก็เลยทำให้ยาวไปเลยจนได้มาในเดือนพฤษภาเดือนนี้ก็เลยมีอะไรให้ถ่ายแล้วนะคะสารภาพเลยว่าที่ไม่ถ่ายก็เพราะว่าไม่มีอะไรจะถ่ายด้วยค่ะ <laughs> คิดเลยไม่ออกค่ะ ก็เลยหายไป
คอนเทนต์ตัน
มารีวิว กล่อง จะมารีวิวการ์ด Tarot กันนะคะ
ค่ะสำหรับใครที่อยากได้การ์ดน่ารักน่ารักลายพี่หมีแบบนี้นะคะ ไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจก็ลืมนะคะ เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะคะ พิมพ์ว่าหมีพเนจรนะคะ ก็จะเจอเลย และนี่นะคะเราก็จะมารีวิวการ์ด Tarot นะคะ ชื่อว่า The Teddy Bear Tarot กันนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่เราได้ทำการสแกนคู่มือเข้ามาอยู่ในหน้าเว็บนี้แล้วก็จะเป็นชมหน้าแบบนี้นั่นเอง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีให้เลือกเป็นหมวดหมู่นะคะ หรือสามารถเลือกหน้าได้เลยว่าเราอยากอ่านหน้าไหนความหมายไพ่หรือว่าอยากดูการจัดเรียงไพ่หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็มีอยู่ในคู่มือหมดแล้ว ถือว่าอ่านง่ายเลยนะคะ เป็นภาษาไทยด้วย ยิ่งเข้าใจง่ายขึ้นไปอีก <laughs> แล้วก็มีซาวประกอบสุดแสนจะฟรุ้งฟริ้งอะเนาะ
นี่
โชว์เลขโชว์เลข
เดี๋ยวให้ดูเราถ่าย insert ไปแล้วนะคะ และที่นาพีพา present ก็คือนี่ค่ะ 303 serial ของกล่องนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเลขนำโชคของเรามากๆเลยนะคะ ก็เกิดวันที่ 30 แล้วก็เดือน 3 นะคะ303 ก็เลยเอาเลขนี้มาอู้สวยกว่าจะได้นะคะ เราไปดูข้างในกล่องกันบ้างแล้วเราได้อะไรมาบ้างนะและภายในกล่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างนั่นก็คือไพ่นะคะกองไพ่ทั้งหมด 78 ใบนะคะ นี่ไพ่ใบแรกของเรา ที่ได้ต่อมาก็เป็นนี่ค่ะ เป็นคู่มือนะคะ การอ่านไพ่แต่เป็นแบบสแกนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ อันนี้น่าจะเป็นของแถมที่ทางร้านให้มานะคะ เนื่องจากว่าช่วงโควิดล่าช้าใช่ไหมคะส่งล่าช้าเขาเลยแถมของแถมมาให้ นี่เหมือนเครื่องรางอะไรเงี้ย น่ารัก เป็นแมว อ่ะ ทั้งหมดก็มีอยู่ 3 อย่างนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแกะไพ่กันดูดีกว่าว่ามีลายอะไรบ้างนะคะ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน มาดูพร้อมๆกันเลยเนาะ หลังไพ่จะเป็นสีแบบนี้นะคะละมุนน่ารัก แล้วต่อไปเรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไพ่แรกนะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นการขอบคุณนะคะ นี่น่ารักเป็นหมีสองตัว The Fool ลองวิเคราะห์ไพ่สิคะมันมีอะไรบ้างในนี้
ความหมายไพ่มีความหมายไพ่นะฮะ <coughs> เสียงหายเลย <laughs> เอาไปอ่านนะฮะ
นี่เชียน มันเบลอร์ป่ะวะ นี่อันนี้สวยมากชอบมากเลยชอบสีเข้ากับสีชุดด้วยนะคะเนี่ย
ตัดยังไง
เฮ้ยอันนี้สวยจริง นี่ทุ่งข้าวไปเลย ชอบแบบเป็นหมีอ่ะหมีทุกรูปเลยอ่ะ ตลาด Emperor นะคะ ขมึงทึง ขมึงทึง
ถูก
ขมึงทึงอะเออขมึงทึง
โอ้โห มีด้วยเหรอ
<laughs> มี เราจะไปกันแบบไวๆเลยนะคะ นี่อันนี้สวยมากเดี๋ยวดิ เฮ้ย
อันนี้มุ้งมิ้งหน่อย
Lover เออมิงเลย Lover นี่ มา Chariot นะคะ เฮ้ยเด้อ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 
ลูกหมีลูกหมี
อันนี้ก็สวยอันนี้ชอบอ่ะชอบสี
เท่อะ
เออไม่รู้มันเห็นหรือเปล่าอ่ะ
detail มันเยอะมากเลยนะ
แบบโอ้ยมันเบลอแล้วเนี่ย
โฟกัสโฟกัส
มันโฟกัน
โฟกัสปะวะ
มันสวยอ่ะอันนี้สวยมากเลยอ่ะต้องอยากให้เห็นจริงๆ จะติดนะคะ นี่ไพ่นี่ก็
ให้หัวให้หัว
ให้หัวกันไปเลยทีเดียวนะคะ
เฮ้ย
ยืนชิวนะมองกลับด้านอะเอาตอนแรกมองว่าเหมือนท้องเลย อันนี้ก็เท่
มันยมทูต
อันนี้ดูแบบเหมือนการ์ตูนอะการ์ตูนกระโหลกอันนั้นอะไม่รู้ชื่ออะไร
อันนี้กระโหลกหมีเหรอ
อุ้ยจะสวยไปทุกไพ่ไม่ได้นะ ดูดีโดนตกเขาไพ่เลยแต่อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ สวยอะ
ยังกับฟ้าเยอะ ทองได้เยอะ
มันเบื่ออะ เดวิล
ยมทูต
เออ เหมือนการ์ตูนแบบนิทาน เด็กอะ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ
The Star นะคะ The Moon น่ารักอะอันนี้เหมือนไอ้นี่ Care Bear เลย อุ้ยอันนี้สวย อันนี้สดใสเลยอะ น่ารักดูหน้าหมีดิ อารมณ์เจาะ
แล้ว
ชันเมนนะคะ นี่ อุ้ยยังไม่เห็นใบอะไร ต่อไปเป็น The World ลีลาสวยเชีย นี่ ตริง
เป็นสโลว์แล้วก็มีสามดาบจริงนะ
มันก็ต้องมีมันก็ไปถึง7เลยปะ
ไม่รู้อะ
นี่สำดับ
เฮ้ย โซโล เฮ้ย
สีนะคะนอนอยู่ตรงนี้5 6ดาบ เป็นหนูน้อยหมวกแดงไปแล้ว
ลองเดาดูสิ
7ดาบเนื้อเรื่องมาต่อกันปะวะ8ดาบ
คิดว่าจะมีถึงกี่ดาบหรอได้แค่9เองนะ
9ดาบ โอ้ยผมก็เริ่มหลุดเรื่อยๆสังเกตได้ว่าหายไปนานขนาดที่ผมดำเริ่มกินมาเกือบทั้งหัวแล้วนะคะ10ดาบรูปนี้แบบ น่าสงสารมาก
น้องตุย
อุ้ย
ดูหน้าน้องดิ
ทรมาน
ดาบ
ต่อไปนะคะ อัศวินดาบ
อ๋อนี่ไปอ่านมาไพ่ดาบเปรียบได้กับไพ่แบบธาตุลมเว้ยเป็นตัวแทนของเพศชายแล้วก็คนที่เกิดในราศีเมถุนตุลกุมเกี่ยวข้องกับสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณการติดต่อสื่อสารการเผชิญหน้ากับศัตรูการพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างนี้
ควีนดาบค่ะ มันสะท้อนดิ นี่โอ้ยอันนี้ละมุน คิงดาบ แล้วอีกคู่กัน ฮยะ
เฮ้ยต้องหันหน้าหากันปะหรือว่าหันหลัง
อ่ะ เนี่ยเหรอ
เหมือนเขาจะสู้กันเองเลย
เมฆมันชนกันปะ
ไม่รู้อะ
ไม่ชน มองเป็นเสื้อเมื่อกี้มองเป็นหัว
ต่อไปนะฮะคุณบอกว่าอะไรนะก่อนอันนี้
เหรียญ
ไม่ใช่เหรียญ
ถ้วย
ไพ่เหรียญไอ้ไพ่ถ้วย
อะไรวะ
อะไรวะ ไพ่ถ้วย
อุ้ยแล้วนะคะดูดิเล่นน้ำสบายใจดูดิ
ไพ่ถ้วยเป็นตัวแทนธาตุน้ำนะ
อือฮะ
มันถึงมีน้ำในรูปหรือเปล่าเกี่ยวปะ
เอ้ย
ตัวแทนเพศหญิงได้แล้วเลยนะ
ว้าวโอ้ยนี่เป็นมือนั่นน่ะ
ไหน
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะเหมือน The Love เลยเอ้ย The Lover Lover
เลเวอร์
แบบเบลๆอ่ะ นี่ สองถ้วยนะคะ ต่อไป
เอันนี้มันเป็นครอบครัว
สังสรรค์เอ้ยนี่ไงอยู่ในหน้าปกเลยหน้าปกกล่อง
เฮ้ย
มันเกิดใครเอ่ยสามถ้วย
เนี่ยมันเกิดคุณไง อันนี้เศร้า
เออ
เฮ้ย
สี่ถ้วย
อุ้ย อันนี้เศร้ากว่า
จริงเหรอทำไมมันเริ่ม dark ขึ้นอ่ะอุ้ย นอนอุ้ยอันนี้เทาเลยอ่ะ ห้าถ้วย ทุกคนเห็นข้างบนไหมคะ
อารมณ์เรียนแบบจ้ะ เอาไว้
เห็นไอ้ตัวนี้ป่ะคะ เฮ้ยหกถ้วยเอ้าอารมณ์สวิงจังอะหกถ้วยนะคะ
โอ้โห
เจ็ดถ้วย สะท้อนแสง แปดถ้วยสีสวยมากชอบสีแบบนี้อ่ะ
ชอบแนว dark
ชอบ ชอบตอนเขาวาดตอนกลางคืนอะ เก้าถ้วยแบบเป็นทรายนะคะ
ว้าว
แอน10ถ้วยแบบ Stardew มากเลย เท่อะชอบอะ มันชัดบ้างปะวะ อัศวินถ้วย Queen ถ้วย and ราชา King ถ้วย
เย้
แอเรียลกับ โพไซดอนนะคะ เฮ้ยถ้วยเงินนะเนี่ย
อ้าวทำไมถ้วยเงิน
ไม่รู้สิ ไม้มีลูกตาด้วยหรือกูมองผิด
ลูกตาเหรอ เป็นลูกตา
ตรงไหนมองไม่เห็นอ่ะ
มันไม่ใช่ลูกตาวะ
เนี่ย โอ้ยหน้ามาทั้งตาที่แน่ๆ
นึกว่าเป็นรูไม้เฉย
มันเหมือนลูกตาเลยช่างมันเถอะคิดเอง มีอุ้มโลกด้วยอ่ะ ความหมายไพ่คืออะไรเนาะ
ไม้นี่เปรียบได้เป็นธาตุไฟนะรู้ป่ะ
อ๋อเหรออุ้ยอันนี้สวย น่ารัก เฮ้ยพออยู่ตรงนี้มันชัด ตายห้าห้ามยังไม่ได้มองเลยอะโชว์แล้วอะไม้ อุ้ยทำไมม้าทรงชามิ่งเงี้ย
นึกว่ามายูนิคอร์นเมื่อกี้
หกไม้
เนี่ยเจ้าชายขี่ม้าขาว
เออว่ะเจ็ดไม้ แปดไม้ไปขี่มากวาดค่ะ เก้าไม้บาดเจ็บสงสัยไม้กวาดหัก
อืม
10ไม้เอาไม้ไปขายเลยทีนี้
นะ
หน้าอุดหน้าม้า
เหมือนคุณเลย
เขาบอกว่าฉันหน้าเหมือนอูตัวนี้ค่ะ
หน้าม้าเหมือน
โอ้โห
เอลวิสเรื่อง
ควีนไม้ อุ้ยนึกว่าผมเป็นเก้าอี้
อ่ะ
คิงไม้ สดใสทันตะเวิลด์อันนี้ก็จะแบบแนว
เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก
แห้งแล้งแห้งแล้งเอาคิดไปเองอีกอะ ยิ่งกาดต้วยเป็นลาพันเซลนะ
มาดู
เฮ้ยแต่แบบไพ่ ตั้งแต่พวกไม้ถ้วยอะไรนะ
ดาวดาว
ไม้ถ้วยดาบก็มีมือปริศนายื่นมา อันนี้เหรียญแหละ สองเหรียญ สี่เหรียญอ๋อเหยียบเหรียญ
เหยียบเหรียญ ชอบความเหยียบเหรียญ
ห้าเหรียญแบบดู ขัดสนนะตอนนี้หกเหรียญอันนี้ร่ำรวยเลยนะเนี่ย เจ็ดเหรียญเขาว่าเป็นดราก้อนบอลค่ะ เริ่มไม่เป็นเหรียญแล้วค่ะแปดเหรียญ ก็เหรียญนี้น่ารัก10เหรียญอันนี้ก็น่ารัก
ส่วนใหญ่รูปสุดท้ายดูเป็นครอบครัวตลอดเลย
เออ
อุ้ย โห ไม่ดับโบได้ไง
เอา
อันนี้สวยมาก สวยมาก
มีสวยสวยจริงสวยจริงอันนี้ดูควีนเหรียญก่อนนะคะ คิงเหรียญ คู่กันลูก ดูดี จบไปแล้วนะคะทั้งหมด78ไพ่รอบเสียบคอเลยนะคะเอาล่ะ หมดแล้ว เย้ แล้วก็ กลับมาแล้วแบบแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวอาจจะหายไปเพราะว่ายังมี present งานอีก2วิชานะคะสอบไปภาคเยอะแยะมากมายอาจจะไม่ว่างแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรถ่ายลงด้วย ก็อาจจะพักไปยาวๆนะคะ <laughs> ไม่ได้หายไปไหนนะจริงๆก็หายแต่แบบไม่ได้หมายถึงว่าหายยาวแต่ว่า มีอะไรเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้ดูนะคะอาจจะเป็น vlog คงไม่ได้ ASMR เพราะว่าไม่มีเวลาขนาดนั้น โอเคนะบ๊ายบายลาก่อนอย่าลืมกันนะลาก่อนบ๊ายบาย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 